ดนี้ เขียนตอบกันอีกแล้วบัดนี้ ห่วย ถ้าออกเฮือน ต้อง แบ่งนาว่าท่านลูกเขยว่าเนี่ยอยากให้ออกเฮือนมันต้องแบ่งนากันมันสิมีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ เขียนแล้วก็หัว พ่อเฒ่ามาเห็นบาดนี่ว้าว ออกเฮือนต้องแบ่งนาอ่อนซ้อน มึงนั่นเขียนตอบอีกผู้เฒ่าเฒ่า แบ่งไม่ได้ท่าน นามูลท่านพ่อเฒ่าศูนย์หืมมึงมาสีได้น้ำกูขี่กันข้านทั้งสี่ท่าน พ่อเฒ่าบ่ยอมไปใส่แล้วบาดนี่ย่านลูกเขยมาเขียนตอบนั่งเฝ้าเถียงหน้าอยู่หันแล้ว ส่วนลูกเขยวานพ่อเฒ่าเขียนแล้วสีนี้ กระจอบมากคือกันว่าสิมาเขียน บ่หนีไปใส่เลยวะท่าน ทางพ่อเฒ่ากูสิเขียนด่ามันวางได้อีกนอบาดนี่นอท่านจบตำนี่ล่ะ